ปลดล็อก กระจกก็จะกางออกให้อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ผมจัดการเพิ่มออปชันในส่วนของตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะ อันนี้จะเป็นงานของแท้จาก toyota เลย กระจกมองหลัง คันนี้คุณลูกค้า สั่งนะ สั่ง wrap หลังคาดำนะครับผม แล้วคุณลูกค้าก็ เลือกงานเกรดที่เป็นสติกเกอร์ของ สาม เอ็ม นะ อ่า ดูสวยนะ เนี่ย โอเคเลย แค่นี้ก็หล่อแล้วครับ ตัวเริ่มต้น Leader G ไม่ต้องอะไรมาก นะ ถ้าจะเล่นรุ่น Leader V ราคาก็จะโดดเพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท มาครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับรถของคุณลูกค้าแล้วนะฮะ เจ้า Fortuner Leader G นะครับผม สิ่งที่คุณลูกค้าจะสังเกตเห็นความแตกต่างนะ ก็คือ นี่เลย สีหลังคาดำ ก็ต้องบอกว่าในตระกูล Leader นะครับ จะไม่ได้มีสีหลังคาดำเหมือนรุ่น Legender หรือ GR Sport นะ ตัวรุ่นย่อย Leader เนี่ยเขาจะเป็นสีล้วนทั้งคันเลย จะไม่มีสีหลังคาดำนะ ยกเว้นตัว Legender กับ GR Sport ที่จะมีในเรื่องของสีหลังคาดำนะครับ ทีนี้คุณลูกค้าเขามองว่าเล่นตัว Leader G ตัวเริ่มต้นเนี่ยงบประมาณของราคาตัวรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้าสีขาวมุกก็บวกเพิ่มไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เท่ากับว่าราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะครับ ก็เอางบส่วนต่างที่เราจะไปเล่นตัวบนๆเนี่ยก็เอามาตกแต่งอุปกรณ์ตามที่คุณลูกค้าต้องการ แล้วก็ คันนี้ลูกค้าเลือกโปรที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะ ก็เดี๋ยวเซลล์ตุ๊กจะพามารับชมครับว่า ในส่วนของโปรอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยเซลล์ตุ๊กมีทำการติดตั้งอุปกรณ์อะไรไปบ้างให้กับเจ้า Fortuner คันนี้นะครับผม เอาละเรามาเริ่มที่บริเวณภายนอกตัวรถกันก่อนเลย ภายนอกตัวรถก็เหมือนเดิมครับ ในเรื่องของโปรโมชั่นอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยก็ต้องบอกว่า ส่วนที่ผมเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็คือตัวชุดโช้คค้ำฝากระโปรงหน้านะฮะ ตัวนี้เป็นของแท้เลยนะ จาก ศูนย์จากโรงงาน Toyota สามารถสั่งได้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ออก Fortuner หรือ Hilux Revo ไปแล้วยังไม่ได้มีเรื่องของตัวโช้คค้ำฝากระโปรงหน้านะครับ คุณลูกค้าก็สามารถไปสั่งศูนย์ใกล้บ้านได้เลย เป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้ของ Toyota นะ ราคาคู่ละ สองพันสี่ร้อย บาทนะ ไปสั่งเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ อ่าถือว่า ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของอำนวยความสะดวกนะ ในการเปิดปิดฝากระโปรงนะครับ ซึ่ง คุณสุภาพสตรี นะ บางทีจะยก ฝากระโปรงเนี่ยหนักมากตัวนี้ยกไม่ไหวต้องมีโช้คช่วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของอุปกรณ์ ถัดมา ก็คือในเรื่องของพวกคิ้วกันสาดก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตัว ตัวนี้ กันรอย กันรอยเบ้ามือจับนะครับ เป็นแบบ ลายเคปล่านะฮะ อันนี้ก็ทำการติดตั้งเพิ่มให้กับคุณลูกค้าไปนะครับผม ส่วนในเรื่องของตรงนี้ก็จะมีเพิ่มตัวนี้ครับ นี่ ชุดกันโคลนซุ้มล้อนะ ของแท้ Toyota เลยนะครับ ก็ทำให้ซุ้มล้อดูมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผมนี่ แล้วก็ในส่วนของตัว งาน wrap sticker หลังคาดำตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่านี่คืองาน wrap sticker นะอ่าให้ดูเห็นกันชัดๆเลย แต่ถ้าเป็น งานของตัว Legender กับ GR Sport เนี่ยอันนี้จะเป็นในเรื่องของการทำสีมาจากโรงงานนะครับแต่คันนี้คุณลูกค้า สั่งนะสั่ง wrap หลังคาดำนะครับผมแล้วคุณลูกค้าก็ เลือกงานเกรดที่เป็นสติกเกอร์ของ สาม เอ็ม นะอ่าดูสวยนะเนี่ย โอเคเลย เป็นไง ให้ดูครึ่งคัน ดูเนียนนะดูเนียนนะ สวยงามเลยอ่ะเดี๋ยวผม ปีนขึ้นดู หลังคาไงดำเงา เห็นไหมครับดำเงานะ สวยงามสวยงามใช้ได้ โอเคเลย ตัวสปอยเลอร์ก็ทำการ wrap นะครับเนี่ยทำการ wrap สติกเกอร์ด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็ wrap ด้วยนะ ตรงกระจกมองข้าง นี่ก็ wrap ด้วยนะ เป็นสีดำเงานะครับอันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงา สวยงามใช้ได้เลย ไงให้ดู หล่อไหม อ่าใช้ได้ใช้ได้อันนี้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยด้วยความที่ว่าลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาเพราะว่าอยากให้เหมือนกับตัว Legender นะครับแล้วมันจะได้ match กับตัวคิ้วตัวนี้ที่เป็นสีดำเงาด้วย อุปกรณ์ ด้านใน ตัวนี้จะเป็นตัว Leader G จะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะ ด้านใน ก็ ยังคงเป็นไฟสองห้องโดยสารแบบฮาโลเจนธรรมดานะไม่ใช่ แอล อี ดี เหมือนตัวรุ่น Leader V นะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ เห็นไหม ตัวนี้ผมจัดการเพิ่มออปชันในส่วนของตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับด้านหน้าและด้านหลังนะอันนี้จะเป็นงานของแท้จาก toyota เลยในส่วนของถาดท้ายก็จะเป็นในส่วนของงานของ Toyota เช่นเดียวกันนะดูเข้ารูปแล้วก็มี สกรีน อักษรรุ่น Fortuner ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะในเรื่องของตัวฝาท้ายเนี่ยผมชอบตัว Leader G เพราะว่าเนี่ย ราคาล้านสามไม่ต้องอะไรมากออปชันที่ให้มาก็ถือว่าโอเคแล้วกล้องมองหลังก็มีมาแล้วเนี่ยครับเห็นไหมฮะมีกล้องมองหลังแล้วด้วย มีกล้องมองหลังมาแล้ว ฝาท้ายถึงแม้จะไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ก็มีความทนทานนะแล้วก็นี่เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้ด้านหน้าก็มีมาให้ แค่นี้ก็หล่อแล้วครับตัวเริ่มต้น Leader G ไม่ต้องอะไรมาก นะถ้าจะเล่นรุ่น Leader V ราคาก็จะโดดเพิ่มขึ้นไปเป็น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ก็ส่วนต่างก็เกือบเกือบแสนสองนะครับระหว่างรุ่น Leader G Leader V ขับสองนะครับตัวนี้จะเป็นตัวขับสองนะตัว G จะมีแค่เฉพาะขับสองถ้าเป็นตัวขับสี่จะมีเฉพาะตัวรุ่น Leader V เท่านั้นนะครับนี่ภาพรวม นะภาพรวมอุปกรณ์ในส่วนของภายนอกที่ผมติดตั้งไปก็จะเป็นในเรื่องของโช้คค้ำฝากระโปรงหน้านะครับคิ้วกันสาดข้างกรอบรองมือจับประตูนะครับผมแล้วก็ชุดกันโคลนซุ้มล้อที่ผมได้ทำการอัปเกรดเพิ่มเข้าไปนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอุปกรณ์ภายในกันบ้างครับว่าอุปกรณ์ภายในมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูภายในห้องโดยสารนะอีกออปชันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่เซลล์ตุ๊กเพิ่มเข้าไปนั่นก็คือเจ้าชุดกล่องควบคุมพับกระจกมองข้างอัตโนมัตินะครับนี่อันนี้คือล็อกรถนะฮะกระจกจะพับเก็บให้อัตโนมัติ เห็นไหมนี่คือล็อกนะปลดล็อก กระจกก็จะกางออกให้อัตโนมัตินะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวกระจกมองข้างเนี่ยสเปคเดิมจากโรงงานเนี่ยเขาพับไฟฟ้ามาให้แต่จะไม่ได้พับออโต้ถ้าคุณลูกค้าอยากพับออโต้ต้องสั่งในเรื่องของตัวชุดกล่องควบคุมนะฮะของ Toyota เพิ่มเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในโปรโมชั่นในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะฮะอันนี้ผมก็แถมเพิ่มให้กับคุณลูกค้าไปนะครับยังอยู่ในชุดโปรนะ ในส่วนของภายในนะครับก็ต้องบอกว่าตัวออปชั่น Leader G เนี่ยมันก็ เพียบพร้อมในเรื่องของการใช้งานและฟังก์ชันในเรื่องของเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ Air Auto พวกนี้มีมาให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับในส่วนของอ่าฟังก์ชันปุ่มควบคุมบนพวงมาลัยนะฮะจะมีแค่อย่างเดียวที่มันจะขาดไปก็คือในเรื่องของตัวรุ่น Leader G จะไม่มีในเรื่องของตัว Cruise Control นะครับ Cruise Control จะยังไม่มีในรุ่น Leader G นะฮะ แต่สามารถไปติดตั้งเพิ่มได้นะในส่วนของ Cruise Control เคยสอบถามคุณลูกค้าที่ออกรถไปแล้วไปติดเพิ่มครับอยู่ประมาณ สามพัน สี่พัน บาทประมาณนี้นะก็สั่งเบิก part อะไหล่ นะแล้วก็ทำการติดตั้งเปิดระบบมีร้านเขารับทำอยู่นะครับก็ลองไป หาในคลับได้นะพวกร้านรับอัปเกรดอุปกรณ์ของรถยนต์ Toyota นะครับก็ลองไปดูกันได้นะ ทีนี้ในส่วนภายใน จุดที่ผมอัปเกรดเพิ่มเข้าไปในคันนี้ก็นะครับก็คือในส่วนของตัวนี้เลยกระจกมองหลัง เห็นไหม กระจกมองหลังนะครับก็ต้องบอกว่ารุ่น Leader G เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันเป็นตัดแสงแบบ โยกตัดแสงด้วยมือนะ ถ้า จะเป็นตัดแสงออโต้ต้องเป็นตัวรุ่น Leader V ขึ้นไปถึงจะได้เป็นแบบตัดแสงออโต้ แต่ตัว G โยกตัดแสงธรรมดาอันนี้ผมก็อัปเกรดให้กับคุณลูกค้าให้มันเหมือนตัวรุ่น Leader V นะครับก็คือกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้ Toyota เช่นเดียวกันนะฮะเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่ามีในเรื่องของการติดตั้ง ตัวกล้องนะครับกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าและด้านหลังซึ่งตัว กล้องของตัวนี้นะครับเป็นของแท้ Toyota และรองรับในเรื่องของการเชื่อมต่อ โอนถ่ายข้อมูลไร้สายนะครับผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับสำหรับในส่วนของตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าและด้านหลัง นะ ออปชันก็จะประมาณนี้ส่วนฟิล์มนะครับฟิล์มคันนี้จะเป็นสเปคความเข้มบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวผมให้ดู อ่าก็ถือว่าดูมีความเป็นส่วนตัวนะครับอ่าดูมีความเป็นส่วนตัวนะบานหน้าตัวนี้ หกสิบ นอกนั้นทั้งหมดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่าให้ดูในเรื่องของมุมมองจากภายในนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นมุมมองจากบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ ด้านข้างจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า ถ้าขับตอนกลางวันมันก็โอเคอยู่นะฮะแต่ถ้าขับกลางกลางคืนหรือในที่ที่ที่แสงน้อยเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังสักนิดนึงนะฮะแต่ถ้าถามผมเนี่ยสเปคฟิล์มตัวเนี้ยตัวเนี้ยบานเนี้ยจะเป็นยี่ห้อของลามิน่านะ ก็ถือว่าในเรื่องของสเปคฟิล์มเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมีความใสเคลียร์อยู่เหมือนกันนะครับมุมมองจาก อยู่ด้านในรถนะฮะถือว่าโอเคเลย นี่ก็ ออปชั่นที่ มีมา ในรถคันนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นโปร อุปกรณ์ตกแต่งนะอ่า เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ผมได้พาทุกท่านไปรับชมเจ้า Fortuner Leader G นะตัวเริ่มต้นเป็นรถของคุณลูกค้าจากช่องเซลล์ตุ๊กนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณลูกค้านะที่ได้ให้ความไว้วางใจเซลล์ตุ๊กนะครับดูแลรถยนต์คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคุณลูกค้าได้ดูคลิปเจ้า Fortuner Leader G แล้วมีความสนใจนะก็ทักมาพูดคุยติดต่อสอบถามในเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ทำเรื่องจองออนไลน์นะก็โอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัทไปเลยนะครับปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ ยังไม่เคยเจอหน้าเจอตาตัวจริงคุณลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ได้พบเจอกับคุณลูกค้าในวันส่งมอบรถยนต์นะฮะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้ามาอย่างสูงเลยนะครับผม เอาล่ะในส่วนของแคมเปญโปรโมชั่นอย่างที่เซลตุ๊กเคยกล่าวไปในหลายๆคลิปนะครับว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของงบ ประมาณในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งของแถมอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาไปลงในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งไปลงในส่วนของส่วนลดหรือว่าจะไปลงในเรื่องของ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับเราก็เลือกได้นะเซลตุ๊กก็จะมีทำโปรให้กับคุณลูกค้าเลือกอารมณ์เหมือนคุณลูกค้าไป ร้านฟาสต์ฟู้ดเอาง่ายๆมันก็จะมีชุด A ชุด B ชุด C ให้กับคุณลูกค้าเลือกนะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยคันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับก็อุปกรณ์ทั้งหลายๆอย่างที่ผมแถมไปในรถยนต์คันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ตกแต่งแท้ toyota นะครับมีการรับประกันนะรับประกันสามปี หนึ่งแสน กิโลเมตรเลยแล้วเวลาเกิดปัญหาอะไรก็ตามก็ เข้าไปเคลมที่ศูนย์ toyota ใกล้บ้านท่านได้เลยเพราะว่ามันคืออุปกรณ์ตกแต่งแท้นะเซลตุ๊กจะไม่ติดตั้งอุปกรณ์ข้างนอกนะครับเพราะว่า มันมีความเสี่ยงในเรื่องของ บางทีพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ครับชุดสายไฟอาจจะต้องมาตัดต่อสายไฟหรือเปล่าเพราะว่าของแท้เนี่ยมันจะเป็นปลั๊กตรงรุ่น เสียบปลั๊กจบใช้งานได้เลยนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับอยากสอบถามข้อมูล ก็ติดต่อมาได้นะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์ตุ๊กนะครับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ หก สี่ ไลน์ ไอ ดี ที ดับเบิล โอ เค แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับสนใจติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้เลยคลิปนี้ก็จะเป็นการพาชมในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งของรถยนต์คันนี้นะครับที่คุณลูกค้าเลือกจอง Fortuner Leader G แล้วเลือกเป็นโปรอุปกรณ์ตกแต่งนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยบางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งอยากเอางบไปลงเป็นส่วนลดหรือลงเป็นเรื่องดอกเบี้ยถูกๆดอกเบี้ยพิเศษอะไรพวกนี้ก็เลือกได้นะครับติดต่อมาได้เลยนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากทราบในเรื่องของตัวสเปคนะสเปคออปชั่นของเจ้า Fortuner Leader G เซลล์ตุ๊กเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับก็เข้าไปรับชมกันได้นะฮะเดี๋ยวเซลล์ตุ๊กจะทิ้งลิงก์คลิปไว้ให้นะครับไปรับชมกันได้เลยนะครับยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับยังไงก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องเซลล์ตุ๊กด้วยนะครับอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปและคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเซลล์ตุ๊กนะครับคลิปนี้จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับผม แล้วพบกันครับ ร้อนเหลือเกิน